ตะแดน <laughs> นี่ครับก็เป็นคีย์บอร์ด rog strix Scope TKL Electro Punk นะครับ ก็มาในโทนนี่เลย ชมพูดำอ่ะเดี๋ยวแกะห่อออกครับนี่ก็เป็นห่อมาจากทาง ROG เลยนะครับ นี่คือหน้าตาของกล่องคีย์บอร์ด ก็สวยครับ สวยดีเดี๋ยวมาแกะดูเลยดีกว่า แกะด้านไหนดีวะ แกะด้านนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ อึ๊บ นี่นะครับ เดี๋ยวเก็บมีดก่อน อ่ะ เทไม่ออก ด้านในจะเป็นกล่องอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ออกยากมากๆ นี่ออกมาแล้ว ตัวไหนก็จะเป็นกล่องอีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่สวยๆเลย มีโลโก้ ROG อยู่ด้านหน้า นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดดูฮะ ตะแดนด้านในก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ ตัวตรงนี้ก็จะเป็นฝากล่องนี่จะมีแบบฟองน้ำนุ่มๆ ไว้กันกระแทกด้วยนะ สวยๆเดี๋ยวลองแกะจากผ้าดูโอ้คีย์บอร์ดหนักเหมือนกัน โอ้ <laughs> ไม่กล้าแกะเลย เดี๋ยว <laughs> แกะไม่ออก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคว่ำอย่างนี้เลยกันครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ กับตัวคีย์บอร์ด นี่ นี่เก็บในถุงก่อน <laughs> นี่ครับ สวยงามมากๆเลย สวยงามมากๆนี่คืออะไรวะ สติ๊กเกอร์อะไรอ่ะ นี่ครับประมาณนี้ สวยมากๆ เป็น red switch นะครับ จากทางเชอรี่นะครับ นี่ก็จะมีพลาสติก นี่นะ พลาสติกแปะมาให้นะครับ นี่นะ ก็พลาสติกใสๆนะครับ แปะกันรอยกันอะไรมาให้ นี่ด้านหลังครับ สวยงามมีลาย texture มีอะไร มีเว้านะครับ ไว้เสียบสายนะครับ เป็นช่อง Type C นะครับ ตัวนี้จะเป็นมีภาษาไทยนะครับ จะเป็นquality ภาษาไทยนะครับ มีภาษาไทยด้วยเห็นไหมนะครับ มีภาษาไทย รู้สึกจะน่าจะมีแสงส่องในฟอนต์ภาษาไทยด้วยนะ เดี๋ยวต้องไปลองเสียบดูนะครับ นี่ฟังเสียงดู ฟังเสียงคีย์บอร์ด ประมาณนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมีลายแบบสวยๆเลยนะครับ ในกล่องเขาจะมีสายมาด้วยนะโอ้ยนี่ครับ ก็จะมีสายเชื่อมต่อนั่นแหละนะครับ แล้วก็คู่มือนี่ครับuser guide นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะ ไม่แกะดีกว่านะครับ มีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะนี่ สติกเกอร์ ROG แหละ เดี๋ยวลองเลื่อนๆดูก่อน ใช่เปล่า เป็นสติกเกอร์นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อาจจะไม่แกะนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นสายหัว USB Type A to USB Type C นะครับ จะเป็นแบบหัวทองนะ แบบสวยเลย นี่นะครับ สวยเลย เป็นสายถักนะครับ สายถักอย่างดีนะครับ แล้วก็มีที่รัดสายมาให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนเชื่อมต่อกันครับว่าไฟอะไรเงี้ยจะสวยแค่ไหน โอเคครับ นี่นะครับ ผมก็ทำการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือ เดี๋ยวผมจะพามาดูระบบไฟนะ แบบว่าเอฟเฟกต์ไฟมันมีอะไรบ้างครับ อันนี้เอฟเฟกต์แรกก็จะเป็นstatic นะครับ static ก็จะเป็นแบบติดแบบนิ่งๆเลยนะครับ ติดแบบนิ่งๆเลย อันนี้เราก็สามารถปรับความสว่างได้นะครับ ปรับอันนี้ผมปรับโดยโปรแกรมเอาโปรแกรมอะไรวะ โปรแกรม <laughs> Armoury นะครับ Armoury Crate นะครับ ก็ปรับความสว่างได้นะ นี่อันนี้50% 25% อันนี้0%ก็คือปิดเลย อันนี้100%นะครับ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ จะเป็นแดง เป็น สีอะไรวะ
ส้ม
สีส้ม สีเหลือง สีเขียวนะครับ สีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพูนะครับ default เขาตั้งมาเป็นสีชมพูนะครับ นี่ default แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปนะครับก็เป็น breathing นะครับ breathing ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นติดดับติดดับนะฮะ breathing แล้วต่อไปก็เป็น color cycle นะครับ color cycle ก็จะเป็นเหมือนวน loop สีไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีปรับ speed ได้นะครับ เป็น slow นะครับ อันนี้ slow slow มันก็จะช้านะครับ มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ค่อยๆไล่สีไป อันนี้ normal นะครับ normal ก็จะแบบเร็วขึ้นมานึง แล้วก็อันนี้ fast นะครับคือเร็วเลยนะฮะ แล้วก็ปรับความสว่างได้เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ rainbow นะครับ rainbow ก็นี่เลยครับ มันก็จะไล่สีของมันไป ไล่สีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ปรับความสว่าง ปรับ speed ได้ครับ ปรับทิศทางได้ ปรับให้มันแบบเป็นเลื่อนเป็นขึ้น เลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ ค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ เลื่อนลง ไปทางซ้าย ปรับ speed เร็วนะครับ เลื่อนทางเฉียงก็ได้ นี่ เห็นไหมครับ เลื่อนทางเฉียง หรือจะแยกออกอย่างนี้ จากตรงกลางแยกออกนะครับ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ
อ๋อ
อ๋อ เหมือนไวขึ้นไหม
มัน
อ๋อ เป็นรูปแบบ
มีความมืด
หรือเปล่า เป็นรูปแบบนะ เป็นรูปแบบของเอฟเฟกต์นะฮะ อันนี้ก็คือแบบจะเป็นแบบมีสีแบบไม่ขาดเลย อันนี้ก็จะแบบ จะมีช่วงขาดตรงกลางบ้างเล็กน้อยนะครับ จะมีช่วงตรงกลางที่เป็นไฟดับบ้าง อันนี้ก็คือจากมืดเลยแล้วก็ขยายออกเป็นลูกๆไป เป็นลูกๆไปอย่างนี้นะครับ อ๋อ โอเค แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็น reactive นะครับ reactive ก็คือเรากดไฟก็จะติดอย่างนี้นะครับ กดปุ่มนะครับ ไฟมันก็จะติดขึ้นมาอย่างนี้ ประมาณนี้ เปลี่ยนสีได้นะครับ มีแบบ double นะครับ double น้ำเงินแดง อันนี้ผมมา default เป็นน้ำเงินแดงไว้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ หรือจะเป็น random ก็ได้ครับ แบบเป็นสุ่มสีเอานะครับ มันอาจจะขึ้นฟ้าเขียวชมพูม่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ ประมาณนี้ อันนี้ แล้วก็มี ripple ripple นะครับ ripple อะไรอ่านอะไรไม่รู้ ripple นี่คือยังไงวะ อ๋อ แบบเป็นกระจายออกครับ เป็นแบบว่าพอเรากดปุ่มไป สีมันก็จะกระจายออก ปรับความสว่างได้ หรือว่าเราจะ random สีก็ได้ครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับ speed ได้เป็นแบบ fast ก็จะเร็ว เดี๋ยวเขาช้าๆก็ slow มันก็จะช้าอย่างนี้ครับ แล้วก็ปรับรูปแบบได้ด้วยนะครับ อันนี้รูปแบบ แบบ อย่างนี้ ต่างไหมวะ เออ นี่นะครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็อีกอันหนึ่ง Starry Night ใช่ไหม อ่านถูกไหมวะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือ background Starry Night background ก็คือ มันจะติดไฟพื้นหลัง เรียกไฟพื้นหลัง ถ้าเราปิด background มันก็จะประมาณนี้ ถ้าเราเปิด background เดี๋ยวผมเปลี่ยนไฟเอฟเฟกเป็นไฟน้ำเงินแดงแล้วกัน มันก็จะเป็นเห็นไหมมันก็จะมีเอฟเฟกสีแดง สีน้ำเงินอะไรเงี้ย แทรกเข้ามาในระหว่างสีชมพู แทรกเข้ามาในระหว่างไฟ background นะครับ เดี๋ยวเราจะเป็น random นะครับ random effect สีไฟมันก็จะแบบอาจจะเป็นสีเขียวสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยไหลลงมานะครับ แบบปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บอะเออ นั่นแหละ แบบ speed แบบ speed แบบ fast นะมันก็จะมีเห็นไหมครับ โอเค แล้วก็ต่อไปเลย quick quick อะไรวะ quick sand เหรอ ใช่ไหมนาฬิกาทรายเหรอ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะแก้วไวน์ไหม ตัว Y อะฮะ คล้ายๆตัว Y เลย เป็นเอฟเฟกต์คล้ายๆตัว Y อันนี้ random สีนะครับ random สีประมาณนี้ fast ปรับเป็นแบบทิศทางขึ้น เป็นบนปุ๊บปุ๊บได้นะครับ แล้วก็มีแบบ current นะครับ effect current effect current ประมาณมันเหมือนอะไรวะ
คลื่น
เออ มันเหมือนยุบยิบอะยุบยิบ กินจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ มันก็จะประมาณนี้อ่ะ ให้ดูเนี่ย อันนี้ผมปรับเป็นสองสีนะครับ เป็นสี double ก็คือสี red แล้วก็สี blue นะครับ ก็เนี่ย อย่างเงี้ย อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ current นะครับ อันนี้เป็น raindrop นะครับ raindrop หรือว่าฝนตก ฝนตกนั่นเองก็ประมาณนี้ <laughs> นะอันนี้เป็นดู สีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยก็จะมาไหลๆลงมาเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะเป็นแบบไหลๆลงมา อันนี้เป็นโหมดสุดท้ายก็จะเป็นAura Sync Aura Sync ก็ไว้ sync กับอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ ผมเลือกไปนี่คือมันจะไม่ขึ้นไงเพราะว่ามันจะไม่มีอันอื่นมา sync แล้วนะครับ <laughs> มันก็ไม่มีให้เลือก โอเคนะครับ แล้วมันก็มีแบบว่า Aura Creator ด้วย ก็คือเหมือนแบบน่าจะไปสร้างสีเองครับแบบสร้างเอฟเฟกต์เองอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปตั้งเป็น static ไว้แล้วกันครับ ก็จะประมาณนี้สวยๆเลย คือมันดีตรงที่มันมีนี่ฮะ มันสวยตรง มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรวะ ตรงนี้ฮะ ด้านใต้ของคีย์บอร์ดนะครับ มันจะมี โอ๊ยไฟด้วย แล้วคือสว่างมากๆเลย คือมันจะยิงลงโต๊ะอ่ะ เนี่ยเห็นไหม มันยิงลงโต๊ะ เป็นออร่าสวยเลย นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันตั้ง macro ได้นะ มันตั้ง macro ได้ เนี่ย มันตั้งปุ่มตั้งอะไรได้นะครับ เนี่ย มันก็ตั้งค่าตั้งอะไรนะ แต่ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะ ตั้ง macro ได้อะไรได้ แล้วก็สำคัญคือจุดเด่นของตัวนี้ก็คือมีปุ่มนี่ฮะ เขาเรียกว่า ปุ่มแอบแซบนะครับ ปุ่มแอบแซบก็คือ สมมุติเนี่ยผมเปิดโปรแกรมไว้ใช่ไหม ถ้ากดปุ่ม อันเนี้ยปุ๊บ คือมันไปหมดเลยครับ มันปิดเสียงให้เราด้วย เห็นไหม มันปิดเสียงให้เราด้วยนะครับ นี่เห็นไหม นี่มันจะปิดเสียงให้เราด้วยนะ แล้วถ้าอยากกลับมานะครับ ก็กดปั๊บ กดปุ่มเดิมอีกทีหนึ่งมันก็จะกลับมาครับ ไว้สำหรับเวลาเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ private ไหมแบบเป็นส่วนตัว
Highway.
นั่นแหละ ต้องการความเป็นส่วนตัวแบบว่า เราแอบ แซบอยู่เงี้ย แล้วแบบมีใครแบบพูดพลาดเข้าประตูมาหรือแอบ อะไรทำอยู่เงี้ยครับ แอบเมียแอบแม่ แล้วก็ปิดได้ทันนะครับ ทั้งเสียงทั้ง โปรแกรมอะไรที่เปิดอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ตัวนี้เดี๋ยว ตัวนี้คือ มันจะเป็น <laughs> แป้นพิมพ์แบบ TKL นะ ก็คือว่ามันจะไม่มี Num Lock นะครับ มันไม่มี Num Lock มันจะมีเนี่ยมาแค่เนี้ยหรือประมาณเขาเรียกว่า 80% มั้งนั่นแหละ นะครับ เป็นของ ROG ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ลอกออกได้นะครับ จะมีไฟตรงนี้ด้วย แต่ผมยังไม่ลอกนะ เพราะว่ายังเห่อของใหม่อยู่นะครับ หรือว่าใครต้องการจะมาซื้อต่อผมเนี่ยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขายให้นะ ติดต่อมานะครับ โอเค